สียงดังไป อยู่บ่ขาดมหาสังขาดเปลี่ยนลาส
สบายดีเด้อพี่น้อง
ี เป็นฤดูปีเมื่อลงแผ่นไทยพระสุริยะใหญ่เข้าสู่ราศ
สบายดีสุผู้สุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเนาะ สบายดียาม เช้าๆพี่น้องเอ้ยี
เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพดูงาม
ฮะ
ตามทำนองโบราณว่าไว้เพิ่นเลือกไว้ว่าแม่นวันดี
<laughs> พบพ้อกันกับซองโนมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ มาซอยงานแต่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นวัน อาทิตย์
ปากไข่ลุงกลมพี่น้องเนาะ ลูกสาวเพิ่น
ออกไม่สิบเอ็ดคำมาพำพร้อมนักปราชญ์อาจารย์
อ่า เขา
เพื่อนมานำคูณหารว่าแม่นแล้วคนสะแก้วก็ว่ามื้อนี้เป็นวันดี
พิธี แต่งงานพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งทางในก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสู่ขวัญตอนนี้
ค
เด้อพี่น้องเด้อโอ้แขกเพิ่นมาหลายตัวนี่
นชัยยะกิทิก็ว่าเตอมุตตะโสสิทธิโยพรอุตตมังคลา เป็นวันมหาสารทการผ้าขาวดาวทองนักขตา
อ๋อ เห็นบ่เด้พี่น้องเอ้ย คืออยู่ในแท้ทางนี้ ก็อยากส่องมึงจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เป่าวันดี เป็นวันดีที ผู้โตก็โต
มึงได้ไร
เป็นแห่ง
ขอส่องเนี่ย
คันไว้
โอ้
คันไม่แก้ว พวกเขาแก่เลือกมาแล้วผู้เคยแต่งผ้าขวัญ มี แต่ผู้สมควรแม่คำกับแม่แก้วมีสองคนแล้วสมเคยแต่งผ้าขวัญ ก็ได้พา กันมวนมา แข่งแล้วมีทั้งดอกของแก้วใส่ผ้าขวัญ สวยกันมามวนเรา ไป
งานแต่งพี่น้องเนาะเดือนสี่มาเนี่ย
เลยรู้แล้ว
ส่วนหลายก็มีแต่งานแต่งนะพี่น้องเอ้ย
เจอแม่แม่เท่ามันกับแม่เท่ายืนแม่เท่าจันเอามาตั้งไว้มีทั้งไผ่อ่อนไทยเอามา หาเอาความดี ความงามมาห้องเฮียกเอาขวัญว่า
เบิ่งแขกทางนอกเฮาพี่น้องเอ้ย
มาเยอะขวัญเอ้ย
เอ้ยเพิ่นเอ้ยสั่นพี่น้องเอ้ย
ขวัญเขือเจ้าอย่าได้ไปแลนลินแก้มพงพันนาขวัญเขือเจ้าอย่าได้ไปสอกสอนสมเสื้อนาคหลวง
ผลเบาใจพี่น้องทางนี้
ขวัญเขือเจ้าอย่าได้ไปสมดวงดอกไม้ในเขาคงทำเอ็น
แนวกินลงแล้วบ่ แนวกินลงแล้ว
ขวัญเขือเจ้าอย่าได้ไปแลนลินน้ำสร้างหมูงา
อ๋อ ทางไหน
สร้างเมือง ว่ามาเจอขวัญเอ้
โอ้ <laughs> เดี๋ยวไปเด้อ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเธอพี่น้องเอ้ยทางนี้
เสริมเจ้ามาละทงซอยสังวันนี้อวดมีทั้งเบาใส่แขนแหวนใส่ก้อยกระจอนน้อยใส่ห
ส่วนหลายก็มีแต่บ้านเฮาแหละพี่น้องเนาะ บ้านนาโมงน้อย นาโมงใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้แขกคนก็กำลังมาพี่น้องเอ้ย
ู ดูงามล้นเหลือตา
หลายขนาด แซ่บอยู่บ่บ่ดาว
องอาจมีทั้งสามอ่อนแก้มป่วยตาเฮือเฮือง
แซ่บอยู่เนาะ
มี
จัดจัดจัดเต็มที่เลยเด้อ
ทั้งขันเงินพร้อมขัน
มานั่งไหมลอย
เบียระดามีทั้งดวง
ใส่เน้นๆมาซะขอถ้วยหนึ่งเด้อป่ะเด้อโดยอยากเศษอยู่สาวเอื้อย <laughs> อยากเศษอยู่ <laughs> ให้สาวเอื้อย <laughs> โอ้มีพิเศษมีมีธรรมดาอีกได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
พิเศษจะให้ใส่
ป๊าดโทษสาวเอื้อยได้อพี่น้องนี่มาให้สาวเอื้อยเน้นๆเลยว่าซั่นพิเศษเนี่ยจักหน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเป็นเด็กเสิร์ฟเพิ่นมื้อนี้เด้อไปป่าเด้อไปไหนเด้อไปไหนเด้อเอาสาวเอื้อยสั่งพิเศษเลยนี่โอ้ยใส่เป็นใสแข็งเนาะโดยโดยโดยไอ้จักถ้วยปะถ้วยหนึ่งบ่สองเนาะโอ้โหพี่น้องเบิ่งเพิ่นสั่งแกงสั่งแกงจัดให้แกงเลยสายตาเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาธรรมดาป่ะนี่สองถ้วย
แกงธรรมดาสองถ้วยพี่นะ
<laughs> แกงธรรมดาสองถ้วยว่ะมีธรรมดามีพิเศษอีกด้วยนี่อ๋อ
ดูได้พี่ไอ้
อืมสองถ้วยได้ปะเบิด
เจ้าสิเบิดบ่เนี่ยเตะเจ้า
บ่เบิดได้นี่เนาะ
เจ้าต้องใส่พระโตพระโตไง
มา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 ไปลองเลยเดี๋ยวเอามาเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใหม่อีกอ๋อมาหลังหมู่ต้องทำคะแนนในพี่น้องเอ้ยมาสวยมาสวยมาสวย <laughs> โอ้ดินนี่ให้เป็นหนุ่มเลยพี่น้องเอ้ยปะตวนสั่งสองว่าสั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะแขกเพิ่นปะโอ้ยเนียนขนาดพี่น้องเอ้ยคนหลายอีหลีไอ้น้องเพิ่นกว้างไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นคือสิผูกแขนสู่ขวัญแล้วเลยพี่น้องทางในเนาะคือสิสู่ขวัญแล้วแล้วล่ะ มีแต่แนวแซ่บๆนะแม่เนาะนี่แม่บ่เอาอีกบ่สลัดดิบ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
กาเกียมเข้ามาหมอสื่อ ผูกแขนไก่ต่อหมอสื่อเนาะ
แขนแค่ทอมอเซอร์
อ่าแนวมันพี่น้อง
เตรียมสันงัวได้พี่น้องเอ้ยมอซื้อได้ได้สันเนาะบ่าวดาวเนี่ยแสดงว่าบ่าวดาวได้ยะบานชื่นนี่เนาะ
ได้เครื่อง
นะฮะได้ครึ่งหนึงโธ่บ่าวดาวก็ไปเป็นหมอไส้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเอาเมียบ้านได้นะ
บ้านเดียวกัน
มาเดียวกันโอ้ร้าน ร้านเช่าน้ำบ่หรือนั่นใด
แม่น แม่นเป็นลูกลูกอาเพิ่น
ลูกอาเพิ่นโอ้ บ่าวดาวไปเป็นหมอไส้พี่น้องเอ้ย
มอไซค์
ได้สันงัวบักใหญ่มากว่าสันมาต้อนน้องเนื้อ <laughs> โอ้
เป็นหยังก็บ่เป็นเลยบ่รู้จัก
แม่นแล้วเฮาก็บ่เคย ข้อยก็ครั้งแรกว่าตอนไปขอเจ้านั่นแหละ ตอนแต่งนะไผก็เป็นนะ
ตอนแต่ง
เออ
นะ
ลุงแท็ก
เออ พอได้สองคน
<laughs>
จะได้ชั้นอยู่เหรอ
บ่ได้แล้วต้องได้แต่มือแต่งได้
เออ
มือแต่งจังได้
มือคอนะเจ้า
แม่นมือขอนะคอย
มือแต่งเบาเบาพูดได้
แม่นเพราะว่าติดภารกิจช่วงนะ ก็เลยบ่ได้ไป
อ๋อตอนนี้นะเจ้าบอก
แม่นแล้วตอนคอน่ะแม่นคอยแล้วหั่นคันแม่นชั้นกับมือแต่งก็แม่นคอยแล้วคันแม่นบ่ติดภารกิจก็ได้ อ่าเท่าพี่น้องเอ้ยลุกคลุกอยู่ ฝ่ายซ้ายเพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาแต่คำว่านได้ยินว่า แต่กับมื้อนี้เพิ่นก็สิมาสมทบอีกบ่จักแหล้ว แต่ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ยาวๆเบิ่งยาวๆพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวเพิ่นแห่เคย อุ้ยผมบ่ได้แห่แน่เนาะผูกแขนแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ลืมลืมลืม เพิ่นแห่มาแล้วแล้วเนี่ยเฮามาสวยโพดแล้วเนี่ย บ่ทันเพิ่นตอนเพิ่นแห่ซ้ำเนี่ย เพิ่นแห่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสวยโพดเพื่อเลี้ยวเกลือหมูเกลือมัดพี่น้องเอ้ยเวียกงานก็ได้ หลาย อะไรตัวตึงมั้นะตัวตึงนะมง เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย สายตึงสายตึง
ปีนี้แล้วเราจะออก
เออ โอ้เราสิไปร้องประกวดเพลงบุญนินบ่โอ้เพลงนี่บ่เพลงหยังเอานี่นะ
สาวคอเซ่
สาวกอซีเออ
คำมวล
เนาะพี่น้องเอ้ย
ทบทวน ให้ใจไผ่พัน
ฟ้อนรำวงมาสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
สวรรค์เขตสาละวัน
เจ้าภาพเพิ่นว่า ม่วนซื่นนำกันซะก่อนเด้อว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
งาม หันไหล นอสาวจำปาบินขาวสาวลาวพี่น้อง คิดฮอดเสก่อนนวลน้องงามแท้นอเจ้า อันประปือยาเอ้ยเห็นแล้วอายโศกเศร้า ก่อนพระองค์แสนเมืองเก่าให้คู่เรื่องราวไปกาลนา
<laughs> สวดสวดให้แน่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยกำลังม่วนว่าซั่นเนาะ <laughs> ม่วนบ่ล่ะ
เอา ต่ออีกพี่น้องจังหน่อย
<laughs> ต่ออีกจักหน่อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นบ่ทัน
เอาลมเพิ่นยังจัดหาอยู่
พาเลิกง่ายเด้อนี่
โอ้ยมาลมหนาวแต่ได้เนาะลองเบิ่งเนาะ
ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย
ผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อ มักแห้งอยู่เพลงนี้นะย่านย่านหลงตอนนั้น
<laughs> อืมยาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเคยแหล่เป็นหมอซื่อพี่น้องเนาะเป็นหมอซื่อหมอไส้เขาเจ้าโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณอะไรพี่น้องปองไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเด้เจ้าบ่าวเพิ่นกำลังขนเครื่องสมมาไปใส่รถไว้แล้วพวก
หนาวแล้วหนาวกายหาย
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี
ใจ ผมผ้าห่ม